ลูกอะมีชีวิตเป็นของเขา วันหนึ่งเขาจะต้องเติบโตแล้วออกไปใช้ชีวิต เหมือนที่เราเองอะพอเราเติบโตขึ้นมา เราก็ออกมาสร้างครอบครัวมีชีวิตเป็นของเราเอง นี่คือธรรมชาติของชีวิตนะคะ วางความห่วงใยที่จอมปลอมคือ กรอบที่เราตั้งขึ้น คาดหวังว่าเขาจะต้องมีชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการ ความห่วงใยที่พ่อแม่มีต่อลูกมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราห่วงใยมากเกินไป ลึกๆแล้ว บอกว่าเราไม่มั่นใจในตัวลูก เราไม่เชื่อมั่นว่าลูกจะเอาตัวรอดได้ ลูกจะรับรู้ได้ถึงสิ่งนี้ ทักษะที่สำคัญที่พ่อแม่ให้ลูกได้อะคือทักษะชีวิต ทักษะการเอาตัวรอด บอกกับลูกไปเลยว่า พ่อกับแม่รู้เสมอนะลูก ไม่ว่าหนูจะเจอเหตุการณ์อะไร หนูจะผ่านมันไปได้ด้วยดี หนูจะเอาตัวรอดได้ จะทำให้